โอเค มาค่ะทุกคน เอาละสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาเกมเมอร์ทีวีหรือ PND ปุณดาจังนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิป รีวิวสกิน Celica ที่ได้มาจากรางวัล rank ซีซั่น ก็คือได้มาจากรางวัล rank ซีซั่นนะคะทุกคน ก็เลยจะมารีวิว ก็คงจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมั้ง เพราะว่าเป็นสกินฟรี สกินฟรี สกินแจกฟรีมักไม่มีเอฟเฟกต์สกิน สกินที่แจกฟรีมันไม่มี มันมักจะไม่มีเอฟเฟกต์สกิลหรอกนะทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่
หรือเปล่านะ
ROV
เดี๋ยวต้องมาลองดูกันว่ามีหรือไม่มี
กลับไปกัน
เรารีวิวในโหมดธรรมดานะคะ ถ้าไปในโหมดอะไรก็คงจะไม่อยากจะรีวิวด้วยซ้ำ
ศัตรูไปด้วยกัน
คุณเกมจะสุดยอด
เพราะว่าถ้าเล่นแพ้มันไม่คุ้มกัน มันไม่คุ้ม ไม่คุ้มกับดาว
มาที่เขตของข้าสิ
และมันชนะยากมันได้ดาวยาก
เดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเอง
กว่าจะได้ดาวแต่ละทีแต่ละตานี่คือแบบ แทบร้องแทบจะร้องโอดโอยอะค่ะทุกคนโอเค
ช่วยด้วยสัญญาณเน็ตมีปัญหาได้เลย
ตอนนี้ก็ประมาณเวลา 10:52 นาทีนะคะทุกคนที่เรามา อัดคลิป
ฝากดูบัฟฟ้าให้ทีได้เลย
ตื่นสายเพราะว่า
ชีวิตของข้า 5%คือโชคช่วย ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วนๆ
เอาจริงวันนี้เราก็ตื่นสายแล้ว ใช่ ฉันตื่นสายวันนี้
สัญญาณเน็ตปกติ ได้เลย ช่วยด้วย
Blood.
ถอยก่อน
ตื่นสายเพราะเมื่อวานนอนดึกก็ใช่แหละมั้ง เมื่อวานก็นอนประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณตี 1 อะแต่ไม่ใช่ตี 2นะ
โจมตี ได้เลยบ้านก่อน
อาจจะประมาณตี 1ที่ถามว่าทำไมนอนไม่ค่อยหลับตอนกลางคืน มันร้อน มันร้อนแต่เราก็เปิดหน้าต่างนะ แล้วก็ปิดมุ้งลวด
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
มันร้อนค่ะทุกคน มันร้อนแล้วมันก็นอนไม่ค่อยหลับ แล้วตอนคืนมันจะฉันหิวเลย ประมาณนี้ หิวด้วยอย่างหนึ่ง
ได้เลย
An ally has been defeated.
มันหิวแล้วมันก็แบบร้อน
ป้อมเลนกลางของเรา
An enemy has been defeated.
ถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันนอนไม่ ค่อยหลับ
Ally has been defeated.
ขอโทษด้วยศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่พุ่มไม้ด้วย
อาจจะไม่ใช่เหตุผลแค่ร้อนอย่างเดียว
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
แต่ถ้าเปิดเทอมมันก็นอน
An enemy has been defeated.
ดึกไม่ได้แล้ว
เจ๋งแจ๋ว
ได้เวลาเก็บข้อมูล ชีวิตของข้า
กลัวคลิปมันเข้าอ่ะ
5%คือโชคช่วย ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วนๆ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
กลับมาที่เกมบ้าง
โจมตีเกินศัตรูเลย
skin นี้ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้เวลาเก็บข้อมูล
ก็ปกติแค่เปลี่ยนแค่โมเดลกับรูปภาพ แต่เอฟเฟกต์ skin ก็คือ เอฟเฟกต์หมายถึงว่าเอฟเฟกต์ skill ก็คือแบบ ไม่มีอะไรอะ
ได้เลย
ทำคลิปอยู่ค่ะแม่ ทำคลิปอยู่ เอฟเฟกต์มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก
กุญแจสำคัญ
อุ๊ย
An enemy has been defeated.
เกือบแตก
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน ถอย
เกือบตุย
ถอย
แต่ว่าไอเทม patch นี้ก็ดีจริงๆนะไอเทม
ได้เลย
roam patch เนี่ย patch นี้ไอเทม roam คือดีจริง heal ได้ ก็เหมือนไอเทมล้างอะตอนแรกก็นึกว่าเพื่อนกดล้าง
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ
Ultimate.
ระวังพุ่มไม้ด้วยได้เลย
เดี๋ยวก็คือมันไอเทม heal เหรอ งานใส่ เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องไปช่วยแม่ทำงานบ้าน วันนี้อัดคลิปก่อน เบื่ออลิสว่ะ stun เก่ง stun จนน่ารำคาญอะทุกคน
Onslaught.
stun เก่ง เอลสูหายไปไหนแล้ววะ เห็นออกมาอยู่ เป็นโนเนียอะไรกันเล่นบนวะ
ชีวิตข้างถนน ลม
Bloodbath.
พวกแกนี่ไม่ไหวเลยนะ
ดึงขาป้อมฉันไม่ไหวเด้อ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
Dominating.
ถอยถอยถอย จะเอาตายสิ
ระวัง Dark Slayer ให้
An enemy has been defeated.
ถ้าไม่มีแก๊กก็คงตายเมื่อวานก็ไปพิมพ์ว่า หาว่าแม้เมื่อวานโดนแบนเรื่องคำพูด จำไม่ได้ไปพิมพ์อะไรไว้ แต่มันก็ไม่ใช่คำไม่สุภาพมันก็คือแบบ
Slayer has been defeated.
อุตส่าห์แบบพิมพ์แบบ อ้อมๆแต่ก็ยอมรับแหละว่ามันเป็นคำไม่สุภาพจริงๆ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
ถึงจะพิมพ์แบบอ้อมๆก็เถอะแต่บางครั้งเราไปพิมพ์คำว่า GM มันก็บอกว่าไม่สุภาพ
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
ไปพิมพ์คำว่า YouTube ก็ไม่สุภาพ
Has been defeated.
คืออะไร
Onslaught.
ไปดึงเอลสุมาดิ ดึงไม่ โดน
Your team has destroyed a tower.
ชีวิตข้างถนน ไม่ใช่เรื่องง่าย
รวมตัว
An enemy has been defeated.
สวย
สมฉายานามเลย ดึงเลย
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
ก็สรุปก็คือ
เวลาผ่านไปเร็วจริง
ไม่มีเอฟเฟกต์ skin ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยไม่มี เพียงแค่โมเดล
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ๆไม่ใช่เกียรติของข้าสิ
Bloodbath.
เดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเอง ได้เวลา
Your tower has been destroyed.
เก็บข้อมูล
An enemy has been defeated.
ไม่มีเอฟเฟกต์ค่ะ
ขอโทษสุดยอด
An ally has been
โอ้
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
defeated.
เป็นคนเจรจาเอง
ถอย
แรดมาไม่อยากมีเรื่องกับแรด
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ Slayer have evolved. ชีวิตของข้า 5% คือ โชคช่วย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มาจากตีนถีบล้วนๆ
โจมตี Dark Slayer
ชีวิตข้างถนนไม่ใช่เรื่องง่าย
ระวังพุ่มไม้ ช่วยดู เอมิลี่โจมตี
ได้เลย
อลิส
ได้เวลาเก็บข้อมูล
อืม
มาที่เขตของข้าสิ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ข้าจะปกป้องเจ้าเอง
มันจะเข้าหรือว่ามันจะไม่เข้าวะเนี่ย
Shut down! Your tower has been destroyed.
รวมตัว
An enemy has been defeated.
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
Double kill!
ศัตรูเลย
Triple kill!
ไม่อยากจะเชื่อ
Nice assisting.
โจมตี
An ally has been defeated.
รอส
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ
ถอยก่อน
ชีวิตของข้า 5% คือโชคช่วย ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วนๆ
รวมตัว
ชีวิตข้างถนนไม่ใช่เรื่องง่าย
Enemy ultimate! Legendary!
พวกแกนี่ไม่ไหวเลยนะ
An enemy has been defeated! Your team has destroyed a tower.
ที่ไม่พลาดเพราะว่าสมาธิอยู่ค่ะทุกคน
ระวัง Dark Slayer ให้ได้เลย
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
สัญญาณเน็ตปกติ รวมตัว ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ทีได้เลย
เอาไหมดัก
มาที่เขตของข้าสิ เดี๋ยวข้าจะปกป้องเอง
สุดยอด ระวัง Dark Slayer ให้สัญญาณเน็ตปกตินิส ได้เลย
Nice assist.
Legendary! Double kill! Shut down!
ถอยก่อน
สวย แก๊กดึงสวย
An enemy has been defeated. Shut down! Legendary!
พวกแกนี่
ระวังด้วย ได้เลย
บัฟมาอย่างแรงเลย
Your team has destroyed a tower.
เซก้าเวอร์ชันโดนบัฟมานะทุกคน
ชีวิตของข้า 5% คือโชคช่วย ส่วนที่เหลือ 8
สวย
โคตรแรง
แย่ง buff ฟ้าศัตรูเลย กลับไปกันบ้านก่อน ฝากดู buff ฟ้าศัตรูทีได้เลย
ชีวิตข้างถนนไม่ใช่เรื่องง่าย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แรงจัด
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
แป๊บหนึ่ง
Your team has destroyed a tower.
ทำคลิปอยู่
An enemy has been defeated.
ข้าจะปกป้องเจ้าเอง
โดนบท ไม่น่ามาทำคลิปก่อนเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assisting.
Your team has destroyed a tower.
ไม่อยากจะเชื่อ
เพื่อนไหวเหรอ
ได้เวลาเก็บข้อ
ถอย
An ally has been defeated. Legendary! Your team has destroyed a tower.
ถอย ได้เลย ระวังพุ่มไม้ด้วย
เคลียร์คลิปกันเร็วชิบเก่งเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เน็ตก็แดงจริงๆ
รวมตัว
มันฟื้นฟูป้อม
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
โจมตีบ้านศัตรูเลย ได้เลย
แล้วลิเลียออกเพื่อ
โจมตี ได้เลย
An ally has been defeated.
ชีวิตของข้า 5% คือโชคช่วย ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วนๆ ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
จบ สวยดีสวย จบแบบสวยๆ ก็จบแบบนี้แหละ โอเคค่ะทุกคน จบคลิป เป็นการรีวิว แบบว่า คือแบบเป็นการรีวิวที่ไม่เหมือนใครอะคือแบบไม่ได้พูดว่าไอ้ skin เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างก็คือจะพูดทำไมในเมื่อมันเป็น skin ฟรี มันเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์อยู่แล้ว เป็น skin ฟรี ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ นะคะ ก็ที่ไม่ได้พูดอธิบายเพราะว่า ก็ไอ skin นี้มันเป็น skin แจกฟรี มันไม่มีเอฟเฟกต์อยู่แล้วไง ก็เลยไม่ได้พูดว่า skin เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง แจกฟรีนะ พวก AFK ทั้งหลาย โอเค จบคลิปค่ะทุกคน บ๊ายบาย